ทำให้สาวๆเนี่ยพริกไม่ต้องขนาดนี้นะหนุ่ม
ใช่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 
อาจจะเผ็ดไปนิดนึง
ไม่เราเขาเผ็ดเราจะได้เอาน้ำมาให้เขา
เออ
อ๋อมันมีทริคมีทริค
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้ว
ครับผม
หลงเธออีกแล้ว ทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ เสียอาการทุกที ฉันใจไม่ดีขึ้นทุกทีที่พบเธอ ห้ามใจเอาไว้ก่อน อดทนเอาไว้ก่อน ควบคุมอาการตัวเองให้ไว้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้ เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก